ลำดับแห่งโลกีสุขอานนท์กามคุณมีห้าอย่างห้าอย่างเหล่าไหนเล่าห้าอย่างคือรูปทั้งหลายที่เห็นได้ทางตาก็ดีเสียงทั้งหลายที่ฟังได้ทางหูก็ดีกลิ่นทั้งหลายที่ดมรู้ทางจมูกก็ดีรสทั้งหลายที่ลิ้มได้ทางลิ้นก็ดีและผฏฐัพะที่สัมผัสรู้ทางผิวกายก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจมีอยู่อานนท์เหล่านี้แลคือกรรมคุณห้าอย่างอานนท์สุขโสมนัสใดอาศัยกรรมคุณห้าเหล่านี้บังเกิดขึ้นอานนท์สุขสมนัสนั้นเราเรียกว่ากรรมสุข อานนนชนเหล่าใดก็ตามจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งกามาสุขย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสดังนี้อานนนเราตถาคตไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้นข้อนี้เพราะเหตุไรอานนนเพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่า กว่ากามาสุขนั้นยังมีอยู่อานอน์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าการมาสุขนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานอน์พิขุในธรรมวินัยนี้เพราะสงัดจากกรมและสงัดจากอากุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุฌานที่หนึ่งซึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลวอยู่อานอน์ นี้แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าการมสุขนั้นอานน์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่ปฐมฌานย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัตด,ดังนี้อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้น ข้อนี้เพราะเหตุไรอานนท์เพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ปฐมฌานนั้นยังมีอยู่อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ปฐมฌานนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานนท์พิขุในธรรมวินัยนี้เพราะวิตกวิจารณเรางับจึงบรรลุฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสในภายในทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวแห่งใจไม่มีวิตกวิจารณ์มีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่อานอนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ปฐมฌานนั้นอานอนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่ทุติยชาญย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสด,ดังนี้อานน์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้นข้อนี้เพราะเหตุไรอานน์เพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ทุติยชาญนั้นยังมีอยู่ อานน์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ทุติยชานนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานน์พิขุในธรรมวินัยนี้เพราะความจางคลายไปแห่งปีติเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขอยู่ด้วยกายจึงบรรลุฌานที่สามเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวว่าผู้บรรลุฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้แล้วแลอยู่อานอนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ทุติยชานนั้นอานอน์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่ตติยชาญย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุข บรมโสมนัสดังนี้อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้นข้อนี้เพราะเหตุไรอานนท์เพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ตติยฌานนั้นยังมีอยู่อานนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ตติยฌานนั้นเป็นอย่างไรเล่า อานนทิขุในธรรมวินัยนี้เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในการก่อนจึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่อานน์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่า กว่าความสุขอันเกิดแต่ตติยชาญน,นั้นอานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่จตุตชาญย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสด,ดังนี้อานนท์เราไม่ยอมรับรองคํากล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้นข้อนี้เพราะเหตุไร อานน์เพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่จตุตชานนั้นยังมีอยู่อานน์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่จตุตฌานนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานน์พิขุในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวงเพราะความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งปฏิฆะสัญญา เพราะไม่ทำในใจซึ่งนานัตตสัญญาจึงบรรลุอากาสานันจจยตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่อานอน์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่จตุตชาน,นั้นอานอน์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่อากาสานัญจายตนะย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสด,ดังนี้อานอน์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้นข้อนี้เพราะเหตุไรอานอน์เพราะเหตุว่าความสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่อากาสานัญจายตนะนั้นยังมีอยู่ อานนนสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่อากาสานัญจายตนะนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานนทิ่ขูในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุวิญญาณนัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วลายอยู่อานนน นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่อากาสานัญจายตนะนั้นอานอนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่วิญญาณัญจายตนะย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสด,ดังนี้อานอนท์ เราไม่ยอมรับรองคํากล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้นข้อนี้เพราะเหตุไรอานอนท์เพราะเหตุว่าความสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่วิญญาณนันจายตนะนั้นยังมีอยู่ ah. อานอนท์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่วิญญาณนันจายตนะนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานอนท์ ภิกุในทรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่อานอนท์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่วิญญาณญจายตนะนั้นอานอนท์แต่แม้กระนั้น ถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่อากินจัญญายตนะย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุขบรมโสมนัสด,ดังนี้อานนท์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้นข้อนี้เพราะเหตุไรอานนท์เพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่า กว่าความสุขอันเกิดแต่อากินจัญญายตนะนั้นยังมีอยู่อานน์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่อากินจัญญายตนะนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานน์พิกุในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ อานน์นี่แลคือความสุขชนิดที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประณีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่อากินจัญญายตนะนั้นอานนท์แต่แม้กระนั้นถ้าชนเหล่าใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าสัตว์ทั้งหลายที่ได้เสวยเฉพาะซึ่งสุขอันเกิดแต่เนวสัญญานาสัญญายตนะย่อมอยู่ในฐานะได้บรมสันติบรมสุข บรมโสมนัสด,ดังนี้อานน์เราไม่ยอมรับรองคำกล่าวเช่นนั้นของชนเหล่านั้นข้อนี้เพราะเหตุไรอานน์เพราะเหตุว่าสุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่ากว่าความสุขอันเกิดแต่ในวสัญญานาสัญญายตนะนั้นยังมีอยู่อานน์สุขอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่า กว่าความสุขอันเกิดแต่เนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นเป็นอย่างไรเล่าอานน์พิกุในธรรมวินัยนี้เพราะผ่านพ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่อานน์นี่แลความสุขที่เป็นอย่างอื่นที่เหนือกว่าประนีตกว่า กว่าความสุขอันเกิดแต่ในวสัญญานาสัญญายตนะนั้นอานอนท์ส่วนข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือข้อที่พวกปริภาชกทั้งหลายผู้ถือลัที่อื่นจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าพระสมณโคดมได้กล่าวถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วจึงบัญญัติซึ่งสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นในฐานะเป็นความสุขมันจะเป็นความสุขชนิดไหนหนอ มันจะเป็นความสุขไปได้อย่างไรหนออานอนนพวกปริพาชกผู้ถือลัฐที่อื่นซึ่งมีปกติกล่าวอย่างนี้เธอทั้งหลายจะพึงกล่าวแก้อย่างนี้ว่าผู้มีอายุพระผู้มีประภาคไม่ได้หมายถึงสุขเวทนาแล้วบัญญัติในฐานะเป็นตัวความสุขผู้มีอายุแต่ว่าความสุขอันบุคคลจะพึงหาได้ในธรรมใด พระตถาคตย่อมบัญญัติซึ่งธรรมนั้นในฐานะเป็นความสุขดังนี้แล